ผมเพิ่งเข้ามา เอ่ม ของอัปเดตใหม่ <laughs> ซาเอเปลี่ยนเป็นระดับเปิดขาด ซึ่ง ทำไมไม่เปลี่ยนสักที อืม ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ขอโทษหน่อยนะ เพราะว่าแบบมันร้อน เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มสามสอง เออ งั้นน่าจะรออีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวน่าจะอัปเดตแล้วมั้งเดี๋ยวผมรอรีเกมแบบ ผมขอรีเกมแบบ ตอนนี้คนเล่นที่ผมเห็นเล่นอยู่นะก็ประมาณ สี่แสน สี่แสนเก้าหมื่นหกพันมั้ง ก็ตีกลมๆก็ประมาณห้าแสนคนได้ ซึ่งเหมือนว่ามันยังจะ มันจะไม่เข้านะผมรู้ว่ามันก็สี่ทุ่มสามสิบก็จริงแหละ แต่ผมคิดว่าน่าจะรอประมาณแบบ เขาเรียกไงอะ น่าจะรอประมาณ เอ่อ น่าจะรออีกประมาณอีกสักแป๊บหนึ่งอะ ประมาณห้าทุ่มกว่าๆได้มั้ง หรือว่าเขาจะอัปเดตเสร็จมั้งเนี่ย เห็นไหม เขาบอกว่ามันจะอัปเดตอันนี้ ซึ่งบอกว่ามันเขารวมได้แล้ว เออ ใช่ ผม ผมอยากขอบคุณ เอ่อ พี่สาวคนนึงมาก เขาอาจจะผู้ชายก็ได้ ผมขอขอเรียกว่าพี่ พี่เขาว่าพี่สาวแล้วกัน คือเขามาแนะนำผม เออ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกัน คือพี่เขาอะมาแนะนำผมในการทำ YouTube เว้ย ใช่ ผมครั้งนี้ผมเลยไม่ค่อยพูดคำหยาบมาก เพราะว่าผมแบบ ผม ผมไม่ผมจะพูดคำหยาบเพราะอะไรบ้างอะ ก็ไม่มีอะไรครับให้พูดคำหยาบอะ นอกจากคำว่าเว้ยตะกี้นะ เอ๊ะ หรือว่าเว้ยไม่ใช่คำหยาบวะ <laughs> หาเกิน <coughs> ผมแหกปากไม่ค่อยได้นะตอนนี้ เพราะปกติผมก็ไม่แหกปากอยู่แล้ว นี่ไงคำหยาบมาแล้ว ผมไม่ค่อยอยากพูดเสียงดังเท่าไหร่ เพราะว่ามัน มัน มันมืด มันดึกแล้ว มันค่ำแล้ว มัน ผมจะพูดอะไรอะ เอ้า นั่นฝั่งเราเหรอ เอ้า ไม่ฟังเลยนั่นเลยเหรอ ยิงสิเพื่อน เพื่อนไม่ยิงวะ เออเถอะ โหฟันข้ามนางงี้ คนคิดเหมือนกับผมไหมว่า skill หนึ่ง ของไอ ของไอเพื่อนผมปีนเงิน ของ เพื่อนผมเอของอิซางิมัน skill หนึ่งมันกากมาก ผมอยากให้มันเหมือนของบาโลอะ ที่หันหน้าขึ้นสูงแล้วมันแบบ มันยิงอันนี้ได้อะ เอฟใช่อะ ที่มันยิงย้อยลงได้บนนั้นแบบ แค่หันหน้าขึ้นสูงมันก็ยิงไปสูงๆให้อะ นั่นแหละอยากเป็นงั้นอะพวกคุณนี่ก็มีแบบ ซึ่งเสียดายตรงนั้นอะ สำหรับผมผมมันจะดีมากเลย คือคลิปนี้ก็อาจจะคุยกันยาวๆเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะตัดยังไง แล้วก็ แล้วมองไปทางประตูตัวเองนะ เออ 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 ทุกคนครับทุกคนเจอสคริปต์ไก่ไก่ซื้อไหมไอ้พวกนี้มันเล่นไก่ซื้อในแบบนั้น แต่ว่ามันชื่อว่าไข่ซื้อวะ ไม่รู้อะแต่ว่าเรียกว่าไก่ซื้อเลยกัน คือสคริปต์ไก่ซื้ออะผม เห็นเขาเล่นกันนะแต่ผมไม่เจอ ที่รู้อะพวกยูทูบเบอร์ที่บางคนที่ผมเห็นนะพบกันบ่อยมาก แต่ผมไม่เจอ ก็คือสคริปต์แม่งโกงจัดเลย ที่เห็นอะ อ๋อติด ฮะ ฮะ ผมปิงอ่างั้นแสดงว่าเขาจะเริ่มอัปเดตแล้วถ้าค้างเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมตัดภาพแป๊บ โอเคเขาเพิ่งรีเสร็จตะกี้นี้มันจะรีเซิร์ฟ ไหนดูซิ World Class เอชื่อยังเหมือนเดิม World Class ก็ยังมีดอนลอเรนโซอยู่ดี ฮะมันดอนไม่ใช่เหรอมันเป็นโดนวะ โอเค <coughs> ขอขอบคุณพี่สาวคนนั้นอีกรอบแล้วกันขึ้นภาพให้แบบ อืม คือผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่า ผมจะเอาคลิปนี้ลงไหนดี ลุงว่า ช่างมันงั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย